เรื่องเรื่องเรื่องลูก มีข่าวดีอะไรบ้างหรือยังคะ
<laughs> ก็ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าข้อแรกเลยเราก็ยังเป็นคุณพ่อคุณแม่ของลูกๆสี่ขาอยู่
ค่ะ
นะครับเหมือนเดิมนะครับก็คือน้องมะลิน้องหมูตุ๋นนะครับซึ่งเป็น
อ่า
พอมเมเรเนียนนะครับแล้วก็น้องเมเดย์ซึ่งคุณจ๊ะจ๋าเขา ช่วยชีวิต มาตั้งแต่เพิ่งคลอดได้สามวันแล้วถูกทิ้งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็กลายเป็น ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เขามียุคสมัยเป็นค่านิยมปัจจุบันนะที่ว่าคู่สมรสที่อาจจะยังไม่ได้ plan ที่จะมีทายาทหรือว่ากำลังพยายามอยู่แต่ว่ายังไม่ถึงฝั่งนะฮะแล้วก็ หรือว่าผู้ที่มีความรักสัตว์และชอบรักชอบชอบสัตว์รักสัตว์เหมือนกันเนี่ยเราก็มาให้เวลาดูแลเขาซึ่งผมคิดว่าความสุขความ อบอุ่นใจที่เราได้กลับบ้านแต่ละครั้งแล้วก็เจอหน้า ลูกๆสี่ขาทั้งหลายเนี่ยมันก็เป็นความสุขที่ที่ดีมากๆนะครับแต่ว่าในส่วนของ ลูกที่เป็นคนเนี่ยก็ต้องบอกว่าปัจจุบันก็ไม่ได้ปิดแล้วก็ไม่ได้เปิดนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไร
ค่ะ
นะครับเพราะเพื่อนๆ
ก็ถ้ามาก็โอเค
ถ้ามาก็โอ้โหแบบ more than welcome เลยครับถ้ามานี่ก็ยินดีรับมากๆนะครับแต่ก็คงต้องแล้วแต่ว่า
ค่ะ
พรหมลิขิตว่าจะให้เราได้มีโอกาสนั้นหรือไม่นะครับเพราะว่า จริงๆกับคุณจ๊ะจ๋าก็คุยกันเรื่องสุขภาพสุขภาพก็บอกเพราะว่าเพื่อนๆที่เป็นอาจารย์แพทย์หลายท่านมากไปเช็คดูก็บอกโอ้โห
ค่ะ สุขภาพดีเลย
อายุแบบอายุเซลล์อายุกระดูกอายุเลือดทั้งหลายเนี่ยของเรายัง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 เด็กกว่าอายุจริงพอสอเกิดเยอะเลยนะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของ
แข็งแรง รอเวลา
งานนะครับแต่ทั้งทั้งสองจ๊ะจ๋าก็งานเยอะมากนะครับที่จ๊ะจ๋า Flower ของเขาเนี่ย
ค่ะ
ออเดอร์เข้ามารัวๆตลอดครับของผมเองก็ช่วงนี้ก็ เหมือนพอ เก้าสิบ แปดสิบ กลับมาต่างๆนานานี่โอ้โหงาน
งานเยอะเลย
งานร้องเพลงแทบจะ สัปดาห์หนึ่งก็หลายวันเลยครับครับก็เราก็ เอาว่าไม่เครียดเกินไป นะครับไม่ไม่ คิดว่าจะต้องแบบไป ตึงเครียดซีเรียสเรื่องนี้เราปล่อยไปตามธรรมชาติ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ